ไปจังหวัดน่านนะคะ
ค่ะ
ไปดูเรื่องของลำปัญหาของชาวสวนลำไยเพราะปีนี้ลำไยติดเยอะจริงๆ
อืม
บ้านคุณตกลงคุณยังไม่เห็นเอามาให้ทานเลย
คุณ <chuckles> ดิฉันลืมเอามา คุณแม่ถือไว้เป็น เตรียมไว้ถุงนึงละ
ดิฉันไม่ลืมเลยนะ
ลืม
ดิฉันไม่ลืมว่าคุณจะเอามา
ไม่ลืมว่าคุณจะมา ปรากฏว่ากรอบมากคุณเปลือกแข็งนิดนึงแต่กรอบแล้วข้างในเม็ดนิดเดียว
ค่ะ เอาพันธุ์อะไรของของบ้านคุณอะ
ไม่รู้ค่ะ กินอย่างเดียว
คุณเป็นคนที่ไม่รู้พันธุ์อะไรเลยจริงๆ
กินอย่างเดียวจริง
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าฮิตพันธุ์อีดอแล้วไม่มีพันธุ์อะไรนะคุณผู้ชมพันธุ์เขียว
ๆใช่ค่ะ เบี้ยวอะไรเบี้ยว
เบี้ยวเขียว
อ่ะ เบี้ยวเขียว
เบี้ยวเขียวอร่อยมาก
จริงเหรอ
ดิฉันเพิ่งเคยเคยทานเบี้ยวเขียวใหญ่กว่าอีดอ
ค่ะ
แล้วก็กรอบอ่ะ
อ่า
สงสัยจะบ้านคุณมั้งเบี้ยวเขียวอ่ะ
น่าจะเป็นบ้านดิฉันแหละ แต่ฉันจะกินอย่างเดียวเลย
ดิฉันจะรอนะ คืออย่างนี้พอพอทุกบ้านที่ถามเพื่อนที่อยู่เหนืออยู่เชียงใหม่อยู่ลำปางแบบบ้านคุณมันติดหมดเลยใช่ไหมที่ที่บ้านติดเยอะ
ค่ะ ติดหมด ติดเยอะ
ใช่คราวนี้ติดเยอะราคามันถูกไงราคามันต่ำตอนนี้ก็เลยต้องอ้าวต้องช่วยเหลือแล้วปีนี้อาจจะขาดทุนนะคะ
ถูก ค่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดน่านว่าชาวชาวสวนเขาเขาแก้ไขกันยังไง
ค่ะ
ที่ท่าวังผานะคะ ชาวสวนลำไยบอกเดือดร้อนหนักเลย
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้ค้าลำไยถึงกับหยุดรับซื้อแล้วนะ
อืม
แล้วก็ยังต้องจอดรอจอดรถนอนรอคิวยาวเพื่อมาขายลำไยเพราะของมันเยอะไงนะคะผู้ที่อยากขายเยอะผู้ที่อยากซื้อเท่าเดิมคราวนี้จุดรับซื้อพวงเพชรพืชไร่ที่ตำบลตาลชุมตรงนี้เป็นจุดรอรับขายรับซื้อกันนะคะซึ่งเป็นโกดังเดียวที่ตอนนี้ยังเปิดรับซื้อลำไยอยู่แต่ก็มีทีท่าว่าจะหยุดรับซื้อเช่นกันเพราะว่าตอนนี้ลำไยเต็มสต็อกยังระบายไม่ทันเกษตรกรก็ต้องเก็บผลผลิตลำไยไว้ทั้งที่ไม่แน่ใจนะว่าจะขายได้หรือเปล่ารวมถึงราคาที่มันตกลงมาอยู่ที่ตอนนี้กิโลกรัมละบาทเดียว
โอ้
ไม่น่าเชื่อกิโลกรัมละบาทเดียวหน้าสวน
ยตกเยอะจริงๆค่ะ
แล้วก็ยังต้องแบกรับภาระค่าแรงของคนงานคนงานเก็บลำไยเนี่ยต้องจ่ายวันละ สองพัน ถึง สามพัน บาทมันจะไหวไหมคราวนี้ผู้สื่อข่าวนิวทีวีของเราลงพื้นที่เลยไปสอบถามชาวสวนท่านนี้นะคะบอกว่าลงทุนกับสวนลำไยในพื้นที่กว่าสิบไร่ประมาณ
อืม
สี่หมื่น บาทแล้วก็ยังมีค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าแมลงที่ตอนนี้ราคาก็แพงค่าแรงคนงานอีกวันละสามร้อยบาททำให้ปีนี้ค่าใช้จ่ายสูงมากๆแม้ว่าจะเก็บผลผลิตมารอบสองแล้วแต่เชื่อไหมว่ารายได้เข้ามายังไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทเลยคาดว่าปีนี้ขาดทุนอย่างแน่นอนนะคะเพราะลงทุนอ่ะอย่างเอาง่ายๆตอนนี้ลงทุนไป
อืมค่ะ
สี่หมื่น
ค่ะ
ได้กลับมาหมื่นเดียว
ค่ะ
แล้วตอนนี้ราคากิโลกรัมละบาทเดียว
ค่ะ
จะต้องขายเท่าไหร่ถึงจะได้คืนมาอีก สามหมื่น
อืม มันน่าเศร้ามากๆเลย
ก็ต้องสามหมื่น กิโลนะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ากว่าจะได้เท่าทุนน่ะนะคะ
อืม คนกินก็มีความสุขไปไง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ แต่เกษตรกรผู้ ผู้ปลูกลำไยก็เดือดร้อนเพราะว่าออกมาจนล้นตลาดแบบนี้นะคะ
หน้าสวนนี่กิโลกรัมละบาทนะคะแต่ว่าพอเรามาซื้อดิฉันไปซื้อที่อุดร
ค่ะ เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไม่สวยนะไม่ค่อยสวยคราวนี้ถ้าสวยเนี่ยอย่างเบี้ยวเขียวหรือว่าอีดอบ้านคุณดีๆเนี่ยที่ดิฉันยังไม่เคยได้ทานเนี่ยนะคะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะ น่าจะแพงกว่านั้นคราวนี้มันระหว่างตรงกลางจากบาทมาถึงยี่สิบห้าบาทเนี่ยมันมัน
ใช่ มัน พ่อค้าคนกลางนี้ได้เต็มๆเลย
มันไปไหน มันยังไง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเน้นว่าช่องแก๊ปตรงนี้ยังยังช่วยเหลือชาวชาวสวนได้อยู่นะ
ดิฉัน ดิฉันว่าพ่อค้าคนกลางต้องไปดูควบคุมเขาหน่อยนะว่าเขาซื้อกันแบบ
เออเพราะว่ามัน มันบาทเดียวแล้วมันขยับมายี่สิบบาท
โอ้ อย่างนี้ไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลาง
สิบเก้าบาท
จากสวนมาขายเองเลยดีกว่าไหม
เขาก็ไม่ไหวไงแต่ว่าก็เนี่ยคสช.กำลังเร่งช่วยเหลืออยู่เรียนเห็นว่ามีมีละเข้าสู่วาระแล้วนะคะเอาคอยติดตามดู
นะคะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะไงก็ฝากช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ผู้ทำเรื่องของลำไยกันด้วย